ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเจอมาเจอกันอีกแล้วอีกวันนะครับ กับสไตล์ธนากรแล้วก็ น้องรินนะครับ มาวันนี้มาอ่า ฮานอยเหมือนเดิมนะครับ จะมีตัวไหนบ้าง มาดูกันนะครับ เมื่อวานเข้าทั้งสองนอยนะครับ เมื่อวานเข้าสองนอยนะครับ มีเข้าปกตินะครับ เข้าปกติกับ อ่า วี ไอ พี นะครับ เมื่อวานนี้สองนอยแล้วครับ ถ้าใคร อ่าสงสัยจะโชคหมานกันทุกท่านนะครับเนาะ สำหรับท่านไหนที่ได้เข้าไปดู ท่านไหนที่เล่น หวยรายวันคือฮานอยนะครับเนาะ คงจะร่ำรวยกันทุกทุกวันนะครับเนาะ ก็ วันนี้มาคู่นะครับเพิ่ง ออกมานะครับ ออกมาจากปฏิบัติธรรมนะครับ คงจะโชคดีวันนี้นะครับ คงจะโชคดีนะครับ เหมือนเมื่อวานนะครับ น่าจะเข้าอีกสักสองหน่อยนะครับ วันนี้นะขอภาวนานะครับ ขอขอภาวนานะครับนะ คงจะเข้าสักสองหน่อยโอเคนะครับเนาะ ก็ เดี๋ยวจะบอกไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ สำหรับแฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมสไตล์ธนากรขอให้มี เฮงๆปังๆทุกทุกวันนะครับสำหรับ หวยฮานอยนะครับหวยรายวันนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวไหนบ้างก็ มีห้าศูนย์นะครับ นะครับ จดไว้นะครับห้าศูนย์นะครับ ห้าหนึ่งนะครับผม ห้าหกนะครับ ห้าสอง ห้าสามนะครับแล้วก็ห้าสี่นะครับ วันนี้รูดห้าไปเลยนะครับผมวันนี้รูดห้าครับรูดห้านะครับผมติดห้านะครับรูดห้าเลยนะครับเนาะ ก็ นี่ครับสวยครับรูดห้าเลยครับเนาะวันนี้นะ วันนี้ขอ อ่า ขออ่าภาวนาให้เข้าสักสามหน่อยนะครับลองให้แตกดูดินะครับสามหน่อยนี้นะครับเนาะ ก็เผื่อแฟนคลับทุกท่านนะครับจะได้มีเงินเต็มกระเป๋ากันทุกวันนะครับเพราะว่าเมื่อวานเข้าทั้งสองหน่อยนะครับเข้าทั้ง ปกติ แล้วก็ วี ไอ พี นะครับเนาะ อย่าลืมนะครับวันนี้วันนี้ คงจะแตกเพราะว่าแตกไปแล้วสองหน่อยนะครับ อยากให้แตกสามหน่อยนะครับเพื่อแฟนคลับจะได้แบบ เงินเต็มกระเป๋ากันเลยนะครับเนาะอย่าลืมนะครับอย่าลืมอย่าลืมนะครับผม อ่านะครับอ่าจะบอกอีกทีนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ก็มีนะครับ ห้าศูนย์นะครับ ห้าหนึ่งนะครับ แล้วก็ห้าหกนะครับ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่นี่แหละครับคือฮานอยวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบแปดนะครับธันวาคมนะครับ อีกวันสองวันก็หวยใหญ่ก็จะออกนะครับเดี๋ยวตอนเย็นจะพาไปติดตามน้องบูมอีกนะครับน้องบูม อ่าจับลอตเตอรี่แล้วแหละครับแต่ว่าจะไปอัปเดตน้องบูม ให้เพื่อความชัวร์นะครับชัวร์นะครับ วันที่ยี่สิบเก้าคือพรุ่งนี้ผมจะ ไปนั่งต้นมะขามนะครับ เราจะไลฟ์สดนะครับเนาะจะไม่ทำคลิปจะไลฟ์สดให้ดูเลยนะครับเนาะว่าแฟนคลับจะเห็นตัวไหนนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็เช่นเก่าเช่นเดิมนะครับอย่าลืมนะครับ อ่าฮานอยนะครับ มันส่วนมากมันจะเข้าอ่าฮานอยไหนก็ให้พี่น้องแฟนคลับทุกทุกท่านพิจารณานะครับ อ่าสไตล์ธนากรก็มาแบ่งปันแล้วก็เป็นแนวทางให้นะครับเป็นแนวทางให้แฟนคลับทุกทุกท่านนะครับ อ่า เพื่อความ อ่าร่ำรวยทุกทุกวันนะครับเนาะ เพื่อจะได้เงินเต็มกระเป๋านะครับไม่ให้ขาดกระเป๋านะครับเนาะ ก็ มันจะมีวันเข้าวันออกนะครับเนาะ ก็ธรรมดานะครับจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็ แต่ก็พอลุ้นได้ลุ้นอยู่ทุกวันนะครับเนาะ ส่วนมากมันจะเข้า จะเข้าเยอะกว่าไม่เข้านะครับเนาะส่วนมากจะเข้าเยอะกว่าไม่เข้านะครับสำหรับช่องสไตล์ธนากรที่ใครเข้ามาใหม่ๆนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ นะครับสไตล์ธนากรก็ ไม่มีอะไรครับมีแต่หัวใจให้กันนะครับสำหรับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ต้อง หัวใจให้กันนะครับต้องสไตล์ธนากรนี่ก็ได้อย่างนี้แหละครับได้มา ก็มาให้แฟนคลับนะครับไม่หวงนะครับไม่หวงตัวเลขนะครับผม ไม่หวงตัวเลขนะฮะ ได้มาตอนไหนลงตอนนั้นนะครับเนาะก็ กลัวพี่น้องนะครับ แฟนคลับนะครับกลัวซื้อไม่ทันอย่างนี้นะครับเนาะก็เลย มาไลฟ์นะครับมาไลฟ์ให้ดูนะครับว่า ถ้าอยู่สองคนมันจะเฮงนะครับเนาะ เพราะว่า เพิ่งทำบุญมาด้วยบุญนั้นจะหนุนให้แฟนคลับทุกทุกท่านนะครับเนาะจะได้ มีบุญวาสนาร่วมกันมีโชคลาภด้วยกันนะครับ นะครับสำหรับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะครับว่ามีห้าศูนย์นะครับ ห้าหนึ่งนะครับ ห้าหกนะครับ ห้าสองนะครับ ห้าสามนะครับ ห้าสี่นะครับนี่นะครับคือรูดห้าไปเลยนะครับนะรูดห้าเลยนะครับรูดห้านะครับสำหรับอ่าฮานอยวันนี้ครับวันที่ยี่สิบแปดนะรูดห้าเลยนะครับนะ ก็ขอให้ พี่น้องรักษาสุขภาพด้วยนะครับเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนนะครับนะครับเนาะตอนกลางคืนก็อากาศเย็นนิดหน่อยตอนกลางวันก็อากาศร้อนนะครับขอให้ดูแลสุขภาพด้วยด้วยนะครับผมแฟนคลับทุกทุกท่านนะครับผม อ่ามีแฟนคลับก็บอกว่าอยากฟังเสียงนะครับนะครับฟังเสียง อ่าน้องลินนะครับน้องลินน้องลินนะครับผมอ่าก็บอกไปเลยบอกหวยตัวไหนนะครับมีตัวไหนบ้าง
อืม
อ่าอ่า
เอาอย่างนี้จ้ะวันนี้วันนี้เพิ่งออกมาจาก อ่า ไป ทำบุญมาใหม่ ๆ เนาะ
อ่า
ก็อยากให้แฟนคลับพี่ธนากรวันนี้ขอให้เฮงๆกันทุกคนนะคะ ขอให้ถูกฮานอยกันทุกๆคนนะคะ
มีตัวไหนบ้างบอก
ไม่เอา <chuckles>
<laughs> อ่านะครับเนาะน้องนี่ก็อายๆนิดหน่อยนะครับบุญไปทำบุญมาก็อยากให้แฟนคลับเฮงๆปังๆนะสำหรับวันนี้นะครับเนาะขอให้โดนทักสามน้อยนะครับเนาะขอให้เข้าทักสามน้อยนะครับ ก็ถ้าเข้าสามน้อยนะครับคือ เต็มๆเลยครับวันนี้เนาะก็ เราก็ไม่มี อ่าอะไรที่จะมาให้หรือจะมาเซอร์ไพรส์ก็เพราะว่า มีแต่อ่าโชคลาภเอามาให้นะครับเอาให้แฟนคลับทุกทุกท่านนะครับผมโชคลาภนะครับ เอาโชคลาภอ่า ถ้าใครเข้ามาดูช่องสไตล์ธนากรนะครับจะมีโชคลาภกันทุกทุกคนนะครับเงินเต็มกระเป๋ากันทุกท่านเลยนะครับผมนะครับถ้าคนไหนซื้อได้ แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับนะครับนะก็สำหรับ วันนี้ ก็ไม่มีอะไรนะครับมีแต่ ตัวเลขมาแบ่งปันนะครับให้พี่น้องแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ นะครับ เพื่อ จะได้มีโชคมีลาภนะครับเย็นนี้นะครับจะได้มีเงินเต็มกระเป๋ากันทุกทุกท่านนะครับผม ก็จะมีอ่า อ่า ห้าศูนย์นะครับ ห้าหนึ่งนะครับ ห้าหกนะครับ ห้าสองนะครับ ห้าสามนะครับ แล้วก็ห้าสี่นะครับนี่แหละครับคืออ่า สไตล์ธนากรมาแบ่งปันโชคลาภให้แฟนคลับพี่น้องทุกๆท่านนะครับได้เข้ามานะครับได้ดู ได้มีโชคมีลาภครับได้ร่ำรวยด้วยกันนะครับเนาะ นะครับอย่าลืมนะครับวันนี้รูดห้าเลยนะครับวันนี้ ให้ห้ามาเลยครับหลักห้ามาอย่างเดียวนะครับ นะครับเนาะรูดห้ารูดห้าเลยก็ได้นะครับนะสำหรับแฟนคลับทุกท่านนะแต่หกตัวนะครับ มันมีอยู่หกชุดเหมือนเดิมนะครับนะอ่าคือถ้าใครอยากรูดก็รูดได้นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่
ขนม
นะครับ ใครอยากรูดก็รูดได้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับรูดห้านะครับ ก็อ่า มันจะมีวันนี้นะครับ น่าจะมีทีเด็ดนะครับเนาะอาจจะเข้าทั้งสามหน่อยก็ได้นะครับเนาะ ทุกอย่างมันเป็นไปได้นะครับเนาะเป็นไปได้หมดนะครับเนาะ ก็ ขอให้เข้าก็แล้วกันนะครับเนาะวันนี้เพื่อแฟนคลับทุกๆท่านจะได้มีเงินเต็มกระเป๋า ก็โควิดก็มานะครับเนาะทำงานก็ลำบากทำอะไรก็ลำบากนะครับเนาะจะไปบ้านนู้นบ้านนี้เขาก็เออเขาก็ วัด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 หมดนะครับเนาะ ก็สไตล์หน้าก็ทำ อ่าเพื่อพี่น้องนะครับคือ ต้องหาตัวเลขตัวเด็ดมาให้พี่น้องทุกๆท่านนะครับเนาะ ก็หวยใหญ่ก็อีกพอออกสามสิบนะครับก็ เดี๋ยวจะ อ่าหวยใหญ่ต้องเอาเด็ดๆนะครับเนาะเด็ดๆคือเด็ดแน่นอนคือน้องบูมนะครับเนาะถ้าใครเข้าไปดูน้องบูมคือ อ่าจะได้โชคลาภกับน้องบูมอีกนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวฮานอยวันนี้ผมจะบอกอีกครั้งนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับก็มีนะครับห้าศูนย์นะครับ ห้าศูนย์นะครับแล้วก็ ห้าหนึ่งนะครับ แล้วก็ห้าหกนะครับ ห้าสองนะครับ ห้าสามนะครับ ห้าสี่นะครับนี่แหละครับคือสไตล์ธนากรเอาแต่สิ่งดีๆมาให้แฟนคลับทุกทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่าน อ่าจงโชคดีมีชัยนะครับสำหรับ อ่าเย็นนี้นะครับขอให้มีเงินเต็มกระเป๋ากันทุกทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้สไตล์ธนากรขออ่ากล่าวคำว่า อ่าขอบคุณครับสำหรับแฟนคลับทุกทุกท่านนะครับก็ขอให้ร่ำรวยในเย็นนี้นะครับสวัสดีอ่าสำหรับอ่าวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ